เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มอบไมโครโฟนนี้ให้กับผู้รู้อธิบายให้พวกเราฟังนะครับ เชิญผู้ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมอาจารย์พฤฒิพล ประชุมผล เป็นนายกสมาคมนักอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยคือการบันทึกเสียงทั้งหมดของสยาม นะครับ วันนี้ กำลังจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาที่นี่ เมื่อ 105 ปีที่แล้วนะครับวิศวกร ของชาวและอีวีปาเต๊ะเนี่ยได้ล่องเรือเข้ามาที่วังบ้านหม้อ นะครับแล้วก็ได้ขออนุญาตนักร้องเสียงดีในราชสำนักเพื่อบันทึกเสียงครับเพราะตอนนั้นเนี่ยได้มีพูดตรงๆว่าตรงนี้คือสตูดิโอ เป็นสตูดิโอหรือห้องบันทึกเสียงที่ดีที่สุดในสยาม นะครับแล้วอะไรรู้ไหมครับก็ได้มีนักร้องเสียงดีเนี่ยได้เข้ามาบันทึกเสียงเป็นกรณีพิเศษต้องอธิบายนิดหนึ่งว่าแผ่นเสียงที่ท่านเห็นทั้งหมดนี้บันทึกเสียงที่วังบ้านหม้อ นะครับประมาณปี 2448 2448 นะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นมีประมาณ ในประเทศไทยตอนนี้หลงเหลืออยู่นะครับประมาณ400กว่าแผ่นไม่เกิน500แผ่น จากยุครัชกาลที่5 2448 แต่มีเพียง2แผ่นนี้เท่านั้นที่เหลืออย่างละแผ่นเดียวในโลกคือต้นฉบับเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เจ้าฟ้านาริศนะครับร่วมกับ ครูเพลงนะครับประพันธ์ทดลองขึ้นมาเป็นครั้งแรกแล้วอีกหนึ่งฉบับบันทึกเสียงที่นี่เช่นกันนะครับ เป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เคยร้องที่นี่แหละครับโดยแม่เทศนะครับแล้วก็หม่อมเจริญเคยดังที่นี่เลยแบบเดียวกับที่จะฟังนี้เลยเมื่อ105 ปีที่แล้วเป็นตอนจบละครดึกดำบรรพ์ ซึ่งไม่เคยมีคนไหนได้ฟังสดเลยนะครับทุกท่านมีบุญมากได้ฟังที่นี่แล้วแต่เข้าพิพิธภัณฑ์ไม่มีการเปิดอีกเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอนำเสนอ ต้นฉบับเพลงสรรเสริญพระบารมีที่บันทึกเสียงณวังบ้านหม้อ ฉบับแรกท่านไม่เคยได้ยินแน่นอนเป็นเรื่องไทยทั้งหมดคอยแกะเนื้อด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับต้องไขครับเพราะว่า ปาเต้เนี่ยยังเป็นในลักษณะคือต้องใช้มือหมุนอยู่นะครับ ชัดๆนะ นี่แหละครับต้นฉบับ เนื้อร้องแรกเลยนะครับเนื้อร้องแรกเลยนะครับแล้วก็บันทึกเสียงที่นี่ ย้อนกลับไป105 ปีที่แล้วเสียงนี้เคยดังกังวานจริงๆเป็นครั้งแรกนะครับถัดมาไม่นานเนื้อนี้ไม่ได้รับการยอมรับให้นำมาใช้ปิดฉากละครดึกดำบรรพ์นะครับที่เจ้าฟ้านาริศท่าน มีส่วนพระองค์ท่านเจ้าฟ้านาริศก็เลยมีการประพันธ์ใหม่ดังนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตอนจบของตับผมมากนะครับ คอนเสิร์ต มีเกร็ดนิดนึง เพลงที่ท่านได้ฟังนี้ไม่มีการเล่นข้างนอกนะครับเฉพาะที่วังบ้านหม้อเท่านั้น จึงเรียกว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีเนื้อร้องฉบับวังบ้านหม้อหรือละครดึกดำบรรพ์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเห็นไหมครับ ดุจถวายไฟชะนีนะครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนเป็นชโย แล้วก็เนื้อร้องปัจจุบันก็คือ วันที่ 1 มีนา 2456 รีบเลยนะครับ ส่วนอีกเพลงหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมอนบูดาวนะครับแม่ชมแม่ชื่นก็มาที่วังบ้านหม้อนะครับ ตามก็เรียกว่าตามการแจ้งความสมัยก่อนเรียกการแจ้งความแทนการประกาศนะครับ แจ้งความว่าขอนักร้องเสียงดีแม่ชมแม่ชื่นก็มา เพื่อที่จะขับร้องมอนบูดาว แล้วก็บันทึกเสียงลงแผ่นปาเต๊ะ นะครับพอเขาบันทึกแผ่นครั้งแรกเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงเขาบันทึกเป็นกระบอก เราเรียกว่า cylinder record แล้วก็นำกลับไปที่ชาตูที่ฝรั่งเศสนะครับ ทางฝรั่งเศสโดยชาวปาเต๊ะเนี่ยเห็นว่าโอ้สยามเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ ชาตูตอนนั้นบันทึกเสียงเนี่ยเยอะแยะทางยุโรปก็บันทึกซิมโฟนีออเคสตราก็บันทึกก็เลยทำไงรู้ครับ สยามในประเทศเล็กๆ ก็ไปผลิตที่ Forest Park ในเบลเยียม แผ่นเสียงสยามของปาเต๊ะทั้งหมดนะครับ ที่บันทึกเสียงที่วังบ้านหม้อแห่งนี้แหละวังบ้านหม้อแห่งนี้แหละ ไปบันทึกที่ Forest Park เบลเยียม แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดสงครามโลกที่หนึ่ง stamper ทั้งหมดนะครับ ซึ่งมีส่วนของทองเหลืองที่เป็นตัวหล่อแว็กซ์เนี่ยนะครับ ได้ถูกเยอรมันบุกเบลเยียม แล้วไปที่โรงงาน Forest Park แล้วก็หลอมทำเป็นหัวกระสุนทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้คือเรื่องที่เศร้าใจที่สุดของนักอนุรักษ์หรือ sound archive หรือโสตภัณฑ์ของชาติรวมทั้งผมด้วยนะครับ ปัจจุบันแผ่นปาเต้ทั้งหมดซึ่งเป็นร่องกลับทางคือต้องใช้เข็มเพชรเล่นนะครับ เราไม่ใช้เข็มเหล็กอย่างที่เห็นทั่วไปในท้องตลาดเล่น แผ่นเสียงปาเต้ที่มาจากวังบ้านหม้อต้องใช้เข็มเพชรหัวบนหรือ diamond needle เล่นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นทั้งหมดที่อยู่ในท้องตลาดเหล่านี้คือ master สุดท้ายของแผ่นดิน นะครับ เพราะ master ตัวจริงนั้นโดนหลอมละลายทำหัวกระสุนหมดแล้วตั้งแต่สมัยสงครามโลกที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเกร็ด การเล่นแผ่นประเภทนี้เราเรียกว่า center start disc ภาษาไทยในสมัยรัชกาลที่ 5เราเรียกว่ากลับซ้าย กลับซ้ายยังไงขอเชิญยืนดูนิดนึง จะเห็นความมหัศจรรย์เพราะว่าทั่วไปจะเล่นด้านข้างนะครับ ทั่วไปจะเล่นด้านข้าง นะครับ แต่ว่าแผ่นนี้นะครับ จะเริ่มจากตรงนี้ครับ ตรงกลาง นะครับ จะเริ่มจากตรงกลางแล้วเข็มเจาะ นี่คือต้นฉบับมอญดูดาวนะครับ ที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้นำไปเปลี่ยนแปลงอีกหลายๆเนื้อในเวลาต่อมา นี่คือต้นฉบับ เป็นการบรรเลงโดยแพรวงกรมทหารราบที่ 3 ปัจจุบันคือ มหาดเล็กรักษาพระองค์นั่นเองนะครับดุริยางค์หน้าอกของมหาดเล็กรักษาพระองค์มาจากนี่ครับต้นตำรับอยู่นี่ เสียงนะครับของแม่ชมแม่ชื่นเคยดังเมื่อ 105 ปีที่แล้ว วันนี้นะครับต้นเสียงก็จะกลับสู่บ้านที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอมอบประวัติศาสตร์ สำคัญชิ้นนี้ให้พวกเรากับวังบ้านหม้อครับ อันนี้เป็นซองแท้นะครับ ปัจจุบันนี้ไม่เห็นแล้ว ซองแท้ๆเมื่อ 105 ปีที่แล้ว ซึ่งมากับแผ่นผมมอบให้เป็นครบชุดเลย ครับ